สิ่งนี้เป็นภัยการหลอกลวงที่ใช้ความรักเป็นเครื่องมือ และสิ่งนี้เคยเป็นคดีที่สร้างความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทมาแล้ว มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ ROMANCE SCAM แต่ก่อนอื่นเราไปรู้จักคำว่า Scam กันก่อนครับ
คำว่า Scam เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือการหลอกลวง ซึ่งในส่วนของการหลอกลวงในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการหลอกให้โลภหลอกให้อยากได้เงิน หรือว่าการหลอกให้รัก แต่ทั้งหมดเนี่ยจะมีความเหมือนกันก็คือจะทำให้เราเสียเปรียบพวกของโจรหรือว่าอาชญากรทำให้เราเสียทรัพย์โดนให้ทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำจากสถิติที่ตอนนี้นะครับเราเริ่มมีการรับแจ้งความออนไลน์ คดีที่เยอะสุดก็คือจะเป็นเรื่องการถูกหลอกให้ซื้อของ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือรูปแบบหนึ่งของความโลภเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยจะถูกเกินจริง อีกด้านหนึ่งก็คือถูกหลอกให้ลงทุน ลงทุน หนึ่งร้อย แล้วเดี๋ยวจะได้หลายหมื่นกลับมา หรือว่าในรูปแบบของการหลอกให้ทำงานออนไลน์ โดยที่ต้องโอนเงินไปก่อน แล้วก็นั่งดูคลิป YouTube หกสิบ คลิป แล้วเดี๋ยวจะได้เงิน แต่สุดท้ายพอไม่ได้เงินต้องโอนเงินเพิ่ม
และหนึ่งในการหลอกลวงบนโลกออนไลน์ที่เราเป็นห่วงคือ ROMANCE SCAM ซึ่งมาจากคำว่า Romance ที่แปลว่าเรื่องรักๆใคร่ๆ และ Scam ที่แปลว่าเล่ห์อุบาย พอนำทั้งสองคำมารวมกันจึงหมายถึงการทำให้หลงรักแล้วหลอกลวงครับ
Romance Scam ก็คือจะมีคนขอ add เราในส่วนของโปรไฟล์ในโซเชียลมีเดียหรือว่าแอปหาคู่แล้วก็จะตกหลุมรักกันในเวลาสั้น แล้วสุดท้ายก็จะหลอกให้โอนเงินเหมือนกัน หรือหนักยิ่งกว่านั้นก็คืออาจจะมีการหลอกให้เราเปิดกล้อง แล้วเขาแอบบันทึกภาพที่ไม่เหมาะสมกับเราเอาไว้ แล้วก็มาแบล็กเมล์เราอีกทีหนึ่ง
ซึ่งกลวิธีที่ใช้ในการหลอกลวงที่สามารถสังเกตได้ทั้งสำหรับผู้ชายและผู้หญิงมีดังนี้ครับ
จริงๆแล้วเราอยากให้สังเกตแล้วก็ระวังตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อตั้งแต่แรก โดยรูปแบบก็คือสมมุติในเรื่องของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มพวกนี้ก็จะไปสร้างโปรไฟล์ ถ้าเราเป็นผู้ชายนะครับ เขาก็จะส่งรูปคนหน้าตาดีมาให้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปของที่เขาไปขโมยมาจากโมเดลจากดาราจากใครก็ตามที่เขาคิดว่าเราจะไม่รู้จัก แล้วก็จะไปสร้างเรื่องราวปลอมๆมาว่าเป็นพยาบาลบ้าง เป็นทหารหญิงบ้างในการที่จะหลอกผู้ชาย หรือเวลาที่จะหลอกเหยื่อที่เป็นผู้หญิง ก็จะไปสร้างเรื่องว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่ดูแล้วมีรายได้ดี แล้วก็จะขอมา add เรา ซึ่งในส่วนของขั้นตอนนี้จะดีที่สุดเลยถ้าเกิดเราไม่รับ add เพราะถ้าเกิดเราเผลอรับเข้ามาเนี่ยเขาก็จะชวนพูดคุย ถ้าเกิดเป็นเหยื่อผู้ชายเนี่ยเขาก็จะชวนคุยกับเราไปสักพักหนึ่ง หลอกให้เราตายใจและหลังจากนั้นก็จะเสนอช่องทางในการลงทุนที่ดีให้เรา หรือมาขอเปิดกล้อง แล้วก็จะนำไปสู่การแบล็กเมย์แต่ถ้าเป็นผู้หญิงโอกาสในการหลอกและมีการเปิดกล้องเนี่ยจะน้อยกว่า ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการหลอกให้ตกหลุมรัก แล้วหลังจากนั้นเขาจะเริ่มมีปัญหาด้านการเงิน จะเดือดร้อนมีอุบัติเหตุ มีอะไรก็ตามที่ทำให้เราต้องเอาเงินไปช่วยเขา บางคนเนี่ยถ้าเงินไม่หมดไม่ถึงขั้นต้องกู้ยืมใครเนี่ยบางครั้งก็จะหลงเชื่อไปเป็นปี
โดยการป้องกันเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของ Romance Scam คือ
เมื่อไหร่มีคนแปลกหน้าเข้ามาขอแอดในช่องทางใดก็ตาม ไม่ว่าจะผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือแม้กระทั่งแอปหาคู่ ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่านี่คือช่องทางที่จะนำไปสู่การหลอกลวงได้ แล้วก็อย่าตกเป็นเหยื่อพูดคุยกับเขา เพราะพวกนี้จะมีจิตวิทยาสูงมากเลยในการที่จะทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านจะไม่เจอใครที่รักและเข้าใจท่านมากเท่ากับพวก romance scammer แล้ว ฉะนั้นต้องระวังและหลีกเลี่ยงไว้ให้ดีที่สุดครับ
Romance Scam หรือการหลอกรักออนไลน์ใช้ความรักความเชื่อใจ หรือความอ่อนไหวของเป้าหมาย หลอกลวงเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ดังนั้นเมื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครโดยเฉพาะบนโลกออนไลน์ อย่าลืมเผื่อใจว่าเราอาจไม่ได้กำลังตกเป็นที่รัก แต่อาจกำลังตกอยู่ในกับดักของมิจฉาชีพก็ได้นะครับ ครั้งต่อไปอยากให้เราไขคำตอบคำว่าอะไร ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ และมาร่วมสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ปัจจุบันนี้มีการแชร์ข่าวสารเป็นอย่างมาก ถ้าอยากจะแชร์ข่าวอะไรก็อยากให้ตรวจสอบกันนิดนึงครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม